ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามากดติดตามในช่องของอาจารย์เต้ยนะครับ นักวิ่งอนุบาลนะครับ วันนี้ก็ เรามาแกะกล่องนะครับรองเท้า อีก 1 คู่นะครับสำหรับปี 2024 นะครับ หรือปีพ.ศ. 2567 นะครับของผมนะครับคู่นี้นะครับน่าจะเป็นคู่ สุดท้ายแล้วครับที่ปีนี้ที่จะซื้อเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาผมก็ซื้อ รองเท้าค่อนข้างจะหลายคู่เลยทีเดียวครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆแบรนด์หลายๆค่ายครับโปรโมชั่นถูกแล้วก็ลดกระหน่ำ กันน่าดูนะครับเนาะก็แล้วแต่ชอบชื่นชอบละกันครับส่วนแบรนด์นี้ผมมองว่าราคาเนี่ย มันลดเยอะนะครับมันทำให้ เกิดกิเลสนะครับอย่างรุนแรงนะครับก็เหมือนเดิมครับสั่งจากช็อปเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ช็อปที่สั่งจากแอปนะครับเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เดี๋ยวนะนึกก่อนอ๋อตัวนี้สั่ง จากช็อป เหมือนเดิมนะครับก็สินค้าก็แพ็คมาเรียบร้อยดีนะครับ เป็นช็อป ไม่ใช่ช็อปสิ มันเป็น งานหิ้วนะครับ เหมือนฝากเขาซื้อ เนาะเป็นหิ้วแต่ก็เขาก็หิ้วมาจากช็อปเนี่ยแหละครับช็อปของไทยนี่แหละแต่เป็นงานหิ้วถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็น ในตอของจ๋อมแจ๋มรับหิ้วอะไรสักอย่างนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าจังหวะวันนั้นน่ะเขาไลฟ์สดแล้วผมก็เข้าไปหิ้วมาแต่ก็เป็นหิ้วจากช็อปนะครับไม่ใช่ว่านำเข้าแบบผิดกฎหมายนะโอเคครับเกริ่นมานานครับแกะเลย นะครับก็แพ็คมาเรียบร้อยนะครับสินค้าก็ผมสั่งไปตั้งแต่วันเสาร์นะครับวันเสาร์วันนี้ก็สินค้าก็เพิ่งมาถึงนะครับเพราะว่าเห็นแจ้งว่าส่งได้วันจันทร์นะครับส่งเมื่อวานนี้ก็สินค้าก็มาถึงไวมากนะครับก็ มาจากกรุงเทพ เนาะ มาจากกรุงเทพโอเคนะครับ โอเคได้อะไรมาอ๋อได้เป็นถุงกระดาษนะครับของ พูม่านะครับ พระเอกของเราครับมาอีกแล้วครับ วันก่อนรีวิว ตัวใน ตัวซ้อมวันนี้ตัวแข่งนะครับ Nitro Elite 2นะครับ เหมือนเดิมครับไซส์ 27.5 นะครับคือเวลาซื้อรองเท้าเนาะผมแนะนำคือเราต้องรู้ไซส์ของเรานะครับว่าเราอ่ะขนาดเท่าไหร่นะครับส่วนผมเนี่ยผมจะใส่ 27.5 นะครับ 27.5 ครับรองเท้าตัวนี้ก็ผลิต เมื่อเดือน 2 ปีที่แล้วเนาะ ราคานะครับซื้อมาก็ 3 หน่อยๆนะครับ ราคาเต็มคือ 7,000 บาท นะครับ ก็คือใจจริงอ่ะผมก็ไม่ค่อยใส่ใจแบรนด์นี้สักเท่าไหร่นะครับ พอดีเห็น พี่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็พี่ที่วิ่งด้วยกันนะครับเขาก็แนะนำมาบอกว่าตัวนี้ สินค้าดีมากเลยครับ คือใช้งานได้ดีมากทน ก็เหมือนเดิมด้านหลังก็จะเป็นพวกตาราง ไซส์นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เราต้องรู้ไซส์เราว่าเราใส่ ขนาดกี่เซนติเมตรนะครับ มันจะชัวร์สุด พวกอื่นๆนะผมว่ามันจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ในกรณีถ้าเราว่าผมใส่ 27.5 นะครับ มันก็จะชัดเจนนะครับ บางครั้ง 27.5 ของ Puma 27.5 เนาะอาจจะถ้าเป็น Puma อาจจะเป็น 8.5K โฟกัสไหม 8.5K แต่บางครั้งพอเป็นแบรนด์ของ 3 ขีดเนี่ย มันเป็น 9.5K ก็มีนะครับเนาะก็อันนี้ก็แค่แนะนำทุกท่านดู นะครับ ก็ ด้านในกล่องก็มี ตัวนี้มันเป็นรุ่น Nitro Elite 2 นะครับ เป็นแบบ2สีนะครับ นี่มาละ ก็ แผ่น โฟกัสไหมโอเคนะครับ งานก็สีจะออกเหมือนชมพูชมพูนะครับ ชมพูชมพูจะแดงก็ไม่แดงครับ มันเหมือนสีแดงสีซีดนะครับ แต่ที่จริงมันทำมาออกชมพูครับ แล้วก็ ดัน อีกข้างหนึ่งอ่ะเป็นสีนี้ เอาเถอะเวลาไปวิ่งเนี่ยผมว่ามีคน ต้องมองต้องหมั่นไส้ที่ทำไมใส่รองเท้าคนละสี นะครับ ตั้งใจหรือเจตนาที่จริงมันรุ่นนี้มันทำมาแบบนี้นะครับ ก็เป็น ยี่ห้อ พูม่านะครับในตัว2
ครับก็ดูจากพื้นแล้วก็แผ่นคาร์บอนก็น่าจะมีความคงทนนะครับในรุ่นนี้เนาะก็ถือว่าเป็นท็อปสุดของเขาแล้วนะครับในแบรนด์ของ Puma นะครับในรูปแบบของ Super Shoe นะครับก็ยังไงก็ ฝากไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งครับสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจรองเท้าวิ่งนะครับที่ แบรนด์ที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าสำหรับผมเนี่ย ผมก็ว่ามันทนนะครับเพราะว่าเห็นพี่ๆบอกว่าทนมากนะครับแล้วก็โฟมเนี่ยมีความนุ่มนะครับแต่ไม่นุ่มจนเกินไปนะครับมีความดีดเด้งนะครับ คืนตัวได้ไวมากนะครับตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับ 42K ลงมานะครับอันนี้ที่ในกลุ่มเขาแนะนำกันมาเนาะแต่สีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องของอาจารย์เต้ยนะครับนักวิ่งอนุบาลนะครับก็พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ